สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตอนสี่ ใต้ห่าวพยักหน้าเล็กน้อยแม้แต่เขาเองก็ยังรู้สึกเหมือนฝัน ถ้าเขาไม่ได้เห็นกับตาตัวเองเขาก็คงไม่เชื่อเลยเช่นกันเด็กหนุ่มเพียงไม่กี่คน นักปราชญ์วิญญาณและจักรพรรดิวิญญาณที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี ร่วมกันสังหารวิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่เป็นถึงตัวตนงามตัวหลัวได้สำเร็จและยังสามารถทำลายเปลวไฟเทพสวรรค์อุปกรณ์อันดับที่สิบสองของระดับเก้าได้จนเกือบหมดสภาพเรื่องพวกนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยในความเป็นจริง แม้แต่ตัวตนระดับสูงของตัวหลัวยังต้องตกตะลึงแล้วเด็กพวกนี้ล่ะทำได้ยังไงการกระทำของพวกเขาไม่ได้แค่สร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งเท่านั้น แต่มันยังเป็นหลักฐานชัดเจนที่แสดงถึงคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของนักเรียนจากสถาบันเชรคมันคือคำตอบที่ฟาดหน้าเหล่าผู้นำจากกรวนดิทุกคนว่าเด็กเหล่านี้ไม่ควรถูกมองข้ามอีกต่อไป สวีจิ๋วจิ๋วหายใจแรงอยู่ครู่หนึ่งโดยไม่พูดอะไรเลยสีหน้าเธอสั่นไหวเล็กน้อยในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ในความทรงจำของเธอเธอเคยเห็นฮูวี่ห่าวในการแข่งขันดวลวิญญาณมาแล้วสองครั้งและเธอก็เคยปะทะฝีมือกับเขาโดยตรงด้วยแต่ตอนนี้สิ่งที่เธอเห็นกับสิ่งที่เธอเคยรู้จักมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหว ฮูวี่ห่าวในตอนนี้ได้ก้าวข้ามกรอบความเข้าใจของเธอไปแล้วโดยสิ้นเชิงเขายังไม่ถึงยี่สิบปีแต่เขานำภารกิจสังหารคู่ต่อสู้ของตงกูโหลได้สำเร็จเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ล้ำเกินกว่าคำว่าอัจฉริยะจะนิยามได้แล้ว สวีจิ๋วจิ๋วกลืนน้ำลายเบาๆเสียงเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะถามออกมาด้วยความยากลำบากว่าดยุคคุณรู้ไหมว่าพวกเขาทำได้ยังไง คำถามเดียวกันนี้วงเวียนอยู่ในหัวของเหล่าผู้บัญชาการอาวุโสทุกคนจากจักรวรรดิซิงหลัวพวกเขามองหน้ากันเงียบๆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและเหลือเชื่อใต้ลู่หลี่กับใต้อยู่เหิงยืนอยู่ด้านหลังของใต้ห่าวพวกเขาเพิ่งได้รับข่าวเรื่องราวทั้งหมดและยังคงตกตะลึงไม่หาย โดยเฉพาะใต้เย้าเหิงที่มาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และเป็นนักเรียนที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุดในลานด้านในเขายิ่งไม่อาจเชื่อได้เลยว่าฮูวี่ห่าวกับทีมเล็กๆที่อายุน้อยกว่าตนเกินครึ่งทศวรรษจะสามารถจัดการกับวิศวกรวิญญาณระดับเก้าได้ ใต้เย้าเหิงรู้ดีว่าตัวเขาและกลุ่มตัวแทนที่สร้างขึ้นร่วมกับมาเสี่ยวเถาแม้จะมีอายุมากกว่าฮูวี่ห่าวกับพวกอยู่หลายปีแต่พวกเขากลับยังห่างไกลจากขอบเขตของพลังเช่นนั้นพลังรบโดยรวมของทีมเช็คดูเหมือนจะอยู่ในระดับที่ไม่สามารถประเมินด้วยมาตรฐานทั่วไปอีกต่อไป ใต้ห่าวถอนหายใจช้าๆแล้วตอบเสียงหนักแน่นข้าเห็นเพียงฉากสุดท้ายของการต่อสู้เท่านั้นแต่ข้าเชื่อว่าอยู่ห่าวและพวกเขาใช้กลยุทธ์สลับกันโจมตีตลอดทั้งศึกพวกเขาทำงานประสานกันอย่างไร้ที่ติ ทุกการเคลื่อนไหวดูเหมือนถูกวางแผนไว้อย่างดีเพื่อดึงพลังของอีกฝ่ายออกมาเรื่อยๆในตอนจบพวกเขาสี่คนมีบทบาทสำคัญที่สุดได้แก่สวีซานสือเจียงหนานหนานฮูวี่ห่าวและจีเจอเฉินพวกเขาร่วมมือกันโจมตีต่อเนื่องใช้เขตแดนเทพวินอีทองคำของสวีซานสือเพื่อป้องกันการโจมตีของเทพพระกระทิงเพลิงตามด้วยการโจมตีที่แม่นยำของเจียงหนานหนานรวมถึงความแข็งแกร่ง ที่ไม่ยอมพ่ายของจีเจียวเฉินแต่สิ่งที่ตัดสินชัยชนะจริงๆคือฝ่ามือของฮูวี่ห่าว ใต้ห่าวเล่าต่อด้วยแววตานิ่งงันฝ่ามือของเขาไม่เพียงแต่โจมตีรุนแรงเท่านั้นแต่มันยังสามารถทำลายเปลวไฟชั้นฟ้าของหวังอี้เหิงได้โดยตรงการโจมตีนั้นรุนแรงถึงขนาดทำให้หวังอี้เหิงบาดเจ็บสาหัสภายในครั้งเดียวจากที่ข้าได้ยินมามันคือทักษะวิญญาณที่โฮวี่ห่าวคิดค้นขึ้นเองโดยสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่พลังวิญญาณธรรมดา แต่เป็นพลังที่หลอม รวมทั้งจิตวิญญาณและอารมณ์ของเขาไว้ด้วยกัน ข้าเองก็ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ในตอนที่เขาปล่อยการโจมตีนั้น ข้ารู้สึกถึงสนามพลังประหลาดบางอย่างงอ มันดึงดูดข้าโดยไม่รู้ตัว แม้เป็นเวลากลางคืนแต่ข้ากลับรู้สึกราวกับว่าท้องฟ้าทั้งผืนได้เปลี่ยนสีไปแล้วจริงๆ มีลำแสงสีแดงส่องออกมาจากร่างของหวังอี้เหิงตอนที่เขากำลังจะถูกโจมตี ถ้าข้าเดาไม่ผิด มันน่าจะเป็นกลไกป้องกันตัวอัตโนมัติที่ฝังไว้ในร่างหรืออุปกรณ์วิญญาณของเขา แต่การโจมตีของฮูวี่หาวกลับทำลายมันลงก่อนที่จะทำงานได้สมบูรณ์ ผลก็คือ พลังเปลวไฟชั้นฟ้าของหวังอี้เหิงเกิดความไม่เสถียรขึ้นทันที หลังจากการปะทะแรงสั่นสะเทือนในพลังของเขาเริ่มกระจายออกและควบคุมไม่ได้ หลังจากนั้นข้าเห็นเหมือนมีหอกสีใสพุ่งออกมาจากศีรษะของฮูวี่หาว มันพุ่งตรงเข้ากะโหลกของหวังอี้เหิงจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นจีเจวี่เฉินก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างแม่นยำ เขาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ใช้ดาบแทงเข้าไปในบาดแผลที่ฮูวี่หาวสร้างไว้ ทำให้หวังอี้เหิงสิ้นลมหายใจในทันที สิ่งที่ข้าเห็นชัดเจนที่สุดคือความกลมกลืน ระหว่างพวกเขา ทุกคนประสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาปล่อยการโจมตีเป็นระลอกต่อเนื่อง เสริมและปกป้องกันและกันแบบไม่มีช่องโหว่ข้าเชื่อว่าต้องมีผู้ควบคุมวิญญาณที่มีฝีมืออยู่เบื้องหลัง เพราะลำพังแค่ความสามารถส่วนตัวคงไม่พอที่จะสร้างจังหวะการต่อสู้ได้แบบนี้ และข้าเชื่อว่าคนคนนั้นก็คือฮูวี่หาว ตอนที่เขาปล่อยการโจมตี พลังวิญญาณของเขาไม่มีการสั่นคลอนหรือระเบิดออกมาให้เห็นเลย แต่ข้ากลับรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังการต่อสู้ที่รุนแรงที่สุดของเขากำลังถูกปลดปล่อยออกมา มันสงบนิ่งแต่ลึกซึ้ง และน่ากลัวราวกับพายุที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ นั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้หวังอี้เหิงพ่ายแพ้ หลังจากที่ดยุคพยัคฆ์ขาวกล่าวจบ บรรยากาศในห้องก็เงียบงันไปครู่หนึ่ง ตัวหลัวที่ฟังอยู่เงียบๆก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับคำอธิบายของเขา ทุกอย่างสอดคล้องกันหมด และเหนือสิ่งอื่นใด เขาเองก็สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน ดยุคพยัคฆ์ขาวพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังฮูวี่ฮาว ในขณะนั้นหลอมรวมกับสวรรค์และปฐพีอย่างแท้จริง พลังของเขาไม่ได้เป็นแค่พลังจากวิญญาณสัตว์หรือพลังรบเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นพลังจากความเข้าใจในธรรมชาติ จากสติที่สงบนิ่ง ฝ่ามือของเขาไม่ได้แค่ทำลายร่างกายของหวังอี้เหิง แต่มันทำลายจิตใจของเขาด้วย ถ้าหวังอี้เหิงไม่ประมาทขนาดนั้น ถ้าเขายอมใช้กรอบวิญญาณหรือเปิดใช้อุปกรณ์ป้องกัน ผลลัพธ์อาจไม่เป็นเช่นนี้ แต่เขากลับมั่นใจในพลังของตัวเองเกินไป จนกลายเป็นความหายนะ นี่เป็นบทเรียนที่หนักหนาที่สุด ที่นักรบระดับสูงสามารถได้รับ สวีจิวจิวได้แต่พึมพำกับตัวเองเบาๆ ด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเประหว่างตกใจและทึ่ง ยูห่าว ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะไปได้ไกลถึงขนาดนี้ในเวลาแค่นี้ดยุค หากท่านหมายถึงผู้ควบคุมวิญญาณล่ะก็ข้ากล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นหัวอวีหาวแน่ๆ ตอนข้าพบเขาครั้งแรก เขายังเป็นเด็กแค่ สิบสองถึงสิบสาม ปีเท่านั้น แต่เขาสามารถควบคุมสนามรบได้อย่างน่าทึ่ง สัมผัสวิญญาณของเขาไม่เพียงแต่แม่นยำ แต่ยังสามารถเชื่อมต่อเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด แบ่งปันข้อมูลของศัตรูอย่างละเอียด เสมือนกับว่าทุกคนมองเห็นภาพเดียวกัน นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ข้าเชื่อว่าเขาคือหัวใจของทีมนี้ ดยุคพยัคฆ์ขาวหันไปมองลูกชายของเขาด้วยสายตาแน่วแน่ได้เย่เหวิงที่อยู่ข้างๆก็พยักหน้าอย่างรวดเร็วองค์หญิงพูดถูกตอนที่ข้าเคยดวลวิญญาณกับฮัววี่หาเป็นครั้งแรกเขาไม่ได้ปรากฏตัวเป็นนักสู้แนวหน้าเลยสักครั้งเขามักจะอยู่เบื้องหลังควบคุมจังหวะการต่อสู้ทั้งหมดด้วยสัมผัสวิญญาณของเขา และสัมผัสวิญญาณนั่นแข็งแกร่งผิดธรรมดามันเหมือนกับว่าเขาเห็นทุกอย่างก่อนที่มันจะเกิดขึ้นดยุคพยัคฆ์ขาวพยักหน้าเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความระแวดระวังและหวาดกลัวไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาถูกเลือกให้เป็นว่าที่ปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรในอนาคตไม่น่าแปลกใจเลยที่เขากลายเป็นผู้อาวุโสอายุน้อยที่สุดของสถาบันเขี้ยวหมาป่าตั้งแต่ยังหนุ่มถ้าข้าเป็นศัตรูกับเขาข้าคงไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย สวีจิ๋วจิวที่เงียบอยู่นานก็ก้าวออกมาถามดยุคพยัคฆ์ขาวแล้วพวกเราจะทำอย่างไรต่อจากนี้ แววตาของดยุคพยัคฆ์ขาวเป็นประกายด้วยความเย็นเยียบดวงตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวศพของหวังอี้เหิงให้นำไปแขวนไว้บนเสาธงด้านนอกฐานทัพทันทีเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าแม้แต่เทพกระทิงก็ยังถูกสังหารได้และอีกอย่างข้าต้องการให้เจ้าส่งคนไปนำเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณของทหารอากาศกลับมาทั้งหมดข้าจะทำการวิเคราะห์มันด้วยตนเองเพื่อรายงานต่อฝ่าบาท ขอรับสวีจิ๋วจิวตอบรับคำสั่งทันทีไม่ลังเลแม้แต่น้อยในเวลาเดียวกันนั้นฮัววี่หาวที่อยู่ห่างออกไปในเต็นท์ของตัวเองกลับไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยว่าฝ่ายศัตรูกำลังคาดเดาหรือเตรียมการอะไรอยู่เขานั่งลงทันทีที่กลับถึงที่พักและเข้าสู่การบ่มเพาะโดยไม่รีรอแม้เขาจะเหนื่อยล้าจากการต่อสู้อย่างหนักแต่สิ่งที่เติมเต็มพลังให้กับเขากลับเป็นพลังจิตวิญญาณของหวังอี้เหิงที่เขาดูดซับมาในวินาทีสุดท้ายของการโจมตีด้วยหอกมังกรทอง พลังนั้นมหาศาลจนสัมผัสได้ถึงการหมุนเวียนภายในร่างกายของเขาอย่างชัดเจนหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อเป็นอาวุธที่น่ากลัวจนถึงขั้นต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์มันสามารถดูดกลืนพลังชีวิตและพลังวิญญาณของศัตรูเพื่อเสริมพลังให้ผู้ใช้ได้แบบไม่มีขีดจำกัดแม้ว่าในตอนนี้โฮวี่ฮาวจะไม่ได้ครอบครองพลังของหวังชิวเอ๋อทั้งหมดแต่แค่ส่วนที่เขาสืบทอดมาก็ทำให้หอกมังกรทองนั้นสมบูรณ์ขึ้นอีกขั้นหลังจากการเสียสละของหวังชิวเอ๋อหอกนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการต่อสู้อีกต่อไปแต่มันกลายเป็นพันธมิตรของโฮวี่ฮาวกลายเป็นอาวุธที่เติบโตไปพร้อมกับเขา และเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านระหว่างความตายกับพลังใหม่ที่ถือกำเนิดพลังของเขากำลังเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆแต่แน่นอนและไม่มีอะไรสามารถหยุดมันได้อีกแล้ว พลังจิตของเขาอ่อนล้าหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากที่เขาต้องแบกรับผลข้างเคียงของฝ่ามือห้าวตงมันเหมือนคลื่นพลังที่ไหลย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจของเขาเองขณะเดียวกันในหัวของเขาก็เต็มไปด้วยภาพของหวังตงเอ๋อ รอยยิ้มของเธอแววตาของเธอและความห่วงใยของเธอทุกอย่างย้อนกลับมาเหมือนกับถูกฝังไว้ในกระดูกความเจ็บปวดจากการโหยหาเธอนั้นไม่มีใครเข้าใจได้ดีไปกว่าเขาเอง มันเหมือนกับบาดแผลที่ไม่มีวันสมานไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เขานั่งอยู่บนเตียงนานหลายชั่วโมงแต่ก็ไม่สามารถเข้าสู่สมาธิได้เลยทุกครั้งที่พยายามหลับตาใจของเขากลับพุ่งไปหาเธอเสียงของเธอยังดังก้องอยู่ในหูเขาเหมือนวันแรกที่พบกัน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมในวันนี้เขาถึงคิดถึงเธอมากเป็นพิเศษ แต่บางทีอาจเป็นเพราะฝ่ามือนั้น ฝ่ามือที่ระเบิดพลังต่อสู้สูงสุดของเขาออกมา พลังที่คล้ายกับความรู้สึกของเธอ พลังที่เกิดจากความทรงจำของทั้งสองคน หัววี่หาวรู้ดีว่าการโจมตีที่เขาปล่อยใส่หวังอี้เหิงนั้น อันตรายเพียงใด หากเป็นเขาในอดีต แขนข้างนั้นคงหลุดออกไปแล้ว เพราะเขาทุ่มพลังทั้งหมดลงไปโดยไม่เหลือ แต่เขายังยืนอยู่ได้ในตอนนี้ เพราะเขามีบางสิ่งที่ต่างไปจากเดิม เขาผสานตัวเองเข้ากับพลังของหวังชิวเอ๋อ มังกรทองที่หลับไหลอยู่ในร่างเขาได้ฟื้นคืนขึ้นอีกครั้ง เพิ่มความแข็งแกร่งและความอดทนให้เขาราวกับร่างกายนี้ไม่ใช่ของมนุษย์ และนี่แหละคือสาเหตุที่เขารู้สึกผิดอย่างลึกซึ้งต่อหวังชิวเอ๋อหญิงสาวที่เสียสละเพื่อเขาทำให้เขารอดทำให้เขาแกร่งขึ้น ในขณะที่เขาคิดถึงหวังตงเอ๋อเขาก็รู้สึกผิดต่อหวังชิวเอ๋ออย่างสุดหัวใจ สองอารมณ์ที่แตกต่างกันนี้ มันกัดกินหัวใจเขาอย่างช้าๆ ราวกับสนิมที่กัดกร่อนวิญญาณทำให้ทะเลจิตของเขาสั่นคลอน จนแทบจะควบคุมพลังไม่ได้ในบางครั้ง นี่คือราคาที่เขาต้องจ่ายสำหรับพลังสำหรับการเติบโต และสำหรับการสูญเสียที่ไม่มีวันหวนกลับ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แม้แต่วิญญาณทั้งสี่ของเขาก็ไร้ความหมาย เขาไม่สามารถพึ่งใครได้อีกต่อไป เขาต้องรับมือกับทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง ฮัววีเฮาทรุดตัวลงบนเตียงด้วยร่างกายที่หมดแรง เขาหลับตาแน่นสีหน้าซีดเผือดจนน่าตกใจ ราวกับว่าเขาไม่สามารถแบกรับความเจ็บปวดนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ความปรารถนาที่เขามีต่อหวังตงเอ๋อรุนแรงเกินควบคุม ความรู้สึกนั้นกลืนกินสติทั้งหมดของเขาอย่างโหดร้าย ตงเอ๋อ เธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆเหรอคำถามนั้นวงเวียนอยู่ในหัวของเขาอย่างไม่จางหาย เขาอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัวกับความคิดว่า สิ่งที่นิกายฟ้าครามและรองประมุขอาจบอกเขามาทั้งหมด มันอาจจะเป็นเพียงแค่คำโกหก ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนั้น หัวใจของเขาก็ร่วงหล่นลงสู่ห้วงลึกแห่งความสิ้นหวัง ความกลัวที่จะไม่มีวันได้พบหวังตงเอ๋ออีกเลย มันทรมานยิ่งกว่าสิ่งใด ตงเอ๋อ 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 ฮัววีเฮาคร่ำครวญเสียงแผ่วเบา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ถ้าหากเธอจากโลกนี้ไปแล้วจริงๆ งั้นก็พาข้าไปด้วยเถอะ อย่าปล่อยให้ข้าต้องอยู่กับความทุกข์นี้เพียงลำพังเลย ตงเอ๋อ ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน หยดน้ำตาไหลจากหางตา เปียกหมอนและผ้าห่มรอบตัวเขาไปหมด ไม่มีใครคิดเลยว่าผู้บัญชาการหนุ่มแห่งกองทัพภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิซิงหลัว ฮีโร่ที่คนทั้งแคว้นเคารพรัก จะนอนสะอื้นราวกับเด็กคนหนึ่งบนเตียงเช่นนี้ ม่านเต็นท์ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ร่างสูง เพรียวของหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอชะงักไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงสะอื้นจากชายหนุ่ม แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเดินตรงเข้าไปหาเขา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า